สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JCR Rider นะครับ วันนี้นะครับเราก็มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับของทาง HONDA นะครับ ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นั่นก็คือ HONDA CUVE ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็เพื่อนๆได้รับชมในส่วนของคลิปนะครับวิดีโอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยนะครับ ลงตัวกันเลยนะครับ คันนี้ก็ดูมินิมอลนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ เราไปดูกันนะครับว่ารถไฟฟ้าคันนี้มีความเจ๋งหรือว่ามีความพิเศษอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของระยะทางของเจ้ารถไฟฟ้าคันนี้กันนะครับสำหรับระยะทางสูงสุดนะครับ ก็ทำได้มากถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรกันเลยนะครับผม ในส่วนของ top speed นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ จะทำได้อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการชาร์จนะครับ แต่ละครั้งนะครับ จะใช้เวลาชาร์จ สาม ชั่วโมงนะครับ ได้แบตถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบห้า เลยนะครับผม ในส่วนของแบตตัวนี้นะครับ จะเป็นแบตลิเธียมนะครับ ลิเธียมไอออนนะครับผม จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับผม ตัวนี้จะมาพร้อมด้วยกัน สอง ก้อนครับสำหรับแบตนะครับ ในส่วนของกำลังสูงสุดของรถคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หก กิโลวัตต์นะครับ หรือเทียบเท่ากับรถขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นั่นเองนะครับ ในส่วนของน้ำหนักตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเพียงเท่านั้นเองนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ทาง HONDA ก็บอกว่าเป็นรถที่สวยงามนะครับ เป็นโลกแห่งอนาคตเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็ให้มาถึง สอง ก้อนเลยนะครับ ก็คือขับไปได้ไกลมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับกับแอปพลิเคชันนะครับ นั่นก็คือ Honda RoadSync นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ HONDA ก็ใส่ในส่วนของไฟนะครับ เป็นระบบ แอล อี ดี รอบคันเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี Type C มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็จะมีกุญแจเป็นแบบ Smart Key มาให้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์ของเจ้า Honda CUVE ของปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ สำหรับหน้าจอนะครับ รถคันนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หก กิโลวัตต์นะครับผม ให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ จะมีในส่วนของโหมดการขับขี่มาด้วยกันถึง สาม โหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โหมด standard นะครับ แล้วก็โหมด Cruising Range นะครับผม ในส่วนของไฟนะครับ คันนี้จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รอบคันเลยนะครับ ในส่วนของไฟ Daylight นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเส้นสวยงามนะครับ เห็นเหมือนเป็นโลกอยู่ในโลกอนาคตเลยนะครับ ในส่วนของการขับขี่นะครับ คันนี้ก็จะสามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดายกันเลยนะครับ คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับ ซ็อกเก็ตนะครับ ชาร์จ ระบบชาร์จไฟใช้สำหรับ ยู เอส บี ซี นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ทาง HONDA ก็บอกว่ามุ่งเน้นนะครับ ให้อนาคตในปี สองพันสี่สิบ นะครับ หรือว่า สองพันห้าสิบ นะครับ จะเป็นกลางของทางมลพิษนะครับ สำหรับรถ HONDA นะครับผม ก็คือค่า ซี โอ ทู เป็นศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับ เป็นแบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ก็คือการชาร์จ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ย ใช้เวลา หก ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม เป็นแบต สอง ก้อนนะครับ อยู่ใต้เบาะแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของสีสันนะครับของเจ้า Honda CUVE ของปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ สำหรับสีแรกนะครับ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ นี่เลยหน้าตามันนะ ผมว่าดูมินิมอลดูแบบ สวยอ่ะ เออ สำหรับผมอ่ะ แบบขับไปตลาดขับไปแบบที่ใกล้ๆอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะ มีแหลกหลังด้วย <laughs> เอาไว้ใส่กล่องเนี่ยดูดิ เออ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว Pearl Jubilee White นะครับ อ่ะสีต่อไปนะครับผม สีต่อไปก็จะเป็นสีมันออกสีดำอ่ะเนาะ เออ เป็น Matte Gunpowder Black Metallic นะครับผม ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่ สีสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็นสีเทานะครับ เป็น Premium Silver Metallic นะครับ จะเป็นสีเทานะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยทุกสีเลยนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเจ้า Honda CUVE ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ของทาง Honda นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ให้ความมินิมอลนะครับ ลงตัวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้งานนะครับ ขับขี่ในระยะทางไม่ไกลนะครับผม เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ